สวัสดี เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะฮะ ผม SYS Thailand ก็ ตั้งแต่ช่วงโควิด ผมก็ไม่ได้ลงวิดีโอเลยนะฮะ ซึ่ง ผมก็เล่นอยู่ที่บ้านแหละ แต่ว่าผมก็ไม่มีเวลาได้ทำวิดีโอสักเท่าไหร่ ผมก็เลยพักยาวไปเลย ก็กำลังผมมันก็ drop ลงไปเยอะเหมือนกัน นะฮะ ก็หลังจากที่ปลดล็อกเคอร์ฟิวผมก็ได้มาซุ่ม ดึงกำลังของตัวเองกลับมา ดึงพละกำลังกลับมา ซึ่งตอนนี้ผมก็พร้อมแล้ว ผมก็จะกลับมาทำวิดีโอ เหมือนเดิมนะฮะทุกคนก็รอติดตามชมกันก็แล้วกัน ซึ่งวันนี้ผมได้ step ใหม่ในการเล่นมา ได้ step ใหม่ ผมจะมาดึงข้อ ก่อนนะฮะ step ใหม่ในการดึงข้อของผมก็คือเซตแรกอ่ะผมจะดึงให้หมดเลย ดึงให้หมดแบบ ครั้งสุดท้ายนี่คือหมดดึงแทบจะไม่ขึ้นแล้ว แล้วผมก็จะพักเซต1เซต พัก1นาที แล้วมาเล่นเซตที่2เซตที่2ก็ดึงให้หมดเหมือนกันนะครับทุกคน เซตที่2ก็ดึงให้หมดเหมือนกัน ดึงแต่เซตที่2เนี่ยกำลังเรามันจะ drop ลงอยู่แล้วแหละ drop ลง เราอาจจะดึงไม่ได้เท่าเซตแรกเราก็ดึงแค่ให้หมด เหมือนกัน พอหมดปุ๊บเราก็มาพัก1นาทีแล้วก็มาดึงเซตที่3เซตที่4โอเคก็นั่นแหละฮะ เดี๋ยว เพื่อนๆก็รอติดตามชมดูว่า เซตแรกผมจะดึงได้เท่าไหร่2 3 4ผมจะดึงได้เท่าไหร่นะฮะ ก็ไปลุยกันเลยครับผมลองแล้วว่า มันได้ผลจริงๆสำหรับผมผมว่ามันโอเคเลย มันรู้สึกว่า มันได้ผลดีมากโอเคครับไปลุยครับลุยเซตแรกครับ ก็มาดูเซตแรกกันเลยนะฮะเพื่อนๆมาดูกันว่าเซตแรกผมจะดึงได้กี่ทีนะฮะ มันก็จะร้อนๆหน่อยถ่ายกลางวัน ถ้าตามปกติแล้วนะฮะเซต ผมจะเล่น ถ้าดึงข้อนะ ผมจะดึงเซตละ6ที แต่อันนี้ผม ปล่อยหมดเลย เซตแรกปล่อยหมดเซต2ปล่อยหมดเซต3ปล่อยหมดเซต4ปล่อยหมด เล่นอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า ผลตอบรับมันดีมาก มันดีมาก ก็ตึงอ่ะปวดอ่ะ เรามาดูเซต2ครับว่าผมจะดึงได้กี่ทีเซตแรกผมดึงได้12นะฮะเซต2มันจะ drop ลงไปเท่าไหร่มาดูกันครับ ใกล้หน่อยก็ได้ โอเคได้10ทีนะฮะ เดี๋ยวรอดูเซต3นะครับว่าจะได้กี่ที มาลุยเซต3ครับว่า มันจะกำลังมันจะ drop ไหมหรือว่าจะดึงได้เท่าเดิมนะไปครับลุยครับ โอเค drop มาครั้งหนึ่งนะฮะทุกคน ก็ มาลุยเซตสุดท้ายครับเพื่อนๆลุยครับผม มาดูกันว่าผมจะดึงได้กี่ทีนะเซตสุดท้ายนะครับ โอเค ได้9ทีนะครับแต่สุดท้าย ไม่ drop นะทุกคนกำลังก็ยังดึงได้อยู่ สำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะทุกคนก็สู้ๆกันไปนะครับ ก็ หลายๆอย่าง ทุกคนก็เจอวิกฤตมาก็ ไม่ต่างกันแล้วฮะทุกคนผมก็แย่เหมือนกันก็สู้กันต่อไปลุยกันต่อไปครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ